เราจะเริ่มปรุงยากันแล้วนะคะ
คนละ เอาเป็นคนเนาะ เป็นคนกับคนเลย คนเลย
นี่ก็จะเป็นตัวยาที่เราเริ่มลงไปแล้วนะคะ เริ่มผสมตัวยาลงหม้อใหญ่นะคะ
ทีมงานช่วยกันตัก นะช่วยกันมัด นะครับ
ครับขอความกรุณาด้วยนะครับ
เต็มที่
รถเก๋งนะครับโตโยต้าเนาะกพ3655เปิดขอขยับแน่น้อยนะครับการประกาศเปิดออกมาได้นะครับ ครับขอขยับรถนะครับกพ ไปหาประธานชุมชนกันนะครับที่เราประธาน
นะ
อันนี้รอตู้นะครับเนาะ รอตู้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็จะ เปิดแล้วเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆวันนี้ไอ้จอนนี่ครับมาเองเลยครับพร้อมทีมงานและครอบครัวแม่หมีพิซซ่านี่ นะ วันนี้มาด้วยพิซซ่านะครับแม่หมีพิซซ่ามาเองเลยนี่ แม่หมีพิซซ่า
แจกแล้วยังเจ้า
ก็เดียวครับ
ทานแล้วยัง
ยังจะรอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
ของเพื่อนน่าจะลำ
อันนี้ของดังของตังงานธาตุกุด นะฮะของดังธาตุกุด จะปิกแล้วครับ ครับผมของดี เนี่ยอันนี้เป็นจะมีเนาะแม่หมีอันนี้บริการสั่งนะครับ เอาละ
นะเดี๋ยวเพื่อเอายาไปนี่เลย ชิมก่อนยาต้ม ชิมก่อนนะครับก็แบ่งไปนะครับที่เลี้ยงเองที่ข้างเครื่องเสียงนะครับเราจะมีหน้าที่เจ้าหน้าที่คอยจับ อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็แบ่งไปนะครับ ได้มาเจอนะครับขอกราบขอบคุณนะครับโรงทานทุกโรงนะครับวันนี้นะครับเราได้บุญทั่วหน้าแล้วครับ อะไรผู้ช่วยหมู่หก ช่วยหมู่หกได้กินหนังหรือยัง โอ้ตรงนี้ก็มีอย่างเนี้ยคือคาโคเนาะ โอ้โหกำลังร้อนๆเลยนะครับเป็นเทเนอร์คือคาโคมาเนอร์ไข่มากคือคาโค น้ำจิ้มรสเด็ด ไอ้นกไอ้นกไอ้นก ครับก็มีขนมเส้นนะครับ แล้วก็ มี ขนมเส้น โอ้ โทษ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 นี่ก็คอนโดอ่ะ ครับ ขอความกรุณารถตู้ครับ นอ นะครับ นี่ก็มียา น้ำยาสล่ามองนะครับ กิ๋นแล้วสู้ซ่านะครับ มาเลยนะครับ ก็ต่อมาได้ตั้งที่ข้างพระวิหารนะครับ ก็มีข้าวกล่อง โรงทานลูกหลานแม่บัวคำ สิทธิการนะครับ มีร้านเก่งอนุรักษ์แอร์นะครับ น้ำยาสล่ามอง อ๋อ อันนี้แม่เลี้ยงใหญ่ครับ แม่นารีรัตน์ แม่หลวงยอดมิ่ง แม่หลวงพวงเพชร จันทรังสีนะครับ
เอาใส่ให้ยายอ่ะ พี่หมีเอาใส่ให้ยาย
การค้า อ๋อ นี่
เออ
หน้าวัดหนองป่าครั่ง หมด ว่าน้ำเงี้ยว ก็จะมี ครับ ค่าเงี้ยวหน่อยเดียวอ่ะ แล้วปีหน้าก็จะเอาหน้าถึงหน่อยครับ แล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านวัดเวียงฝางน้อย โอ้ อันนี้เปิ้นลุกเวียงฝางน้อยมา เปิ้นก็มาช่วยเอานะครับ
ทีมงานกำลังต้มยาครับ งานนี้จัดเต็มที่
ครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในงานนะครับ
น้ำดื่มอังคลายนะครับ นี่น้ำดื่มอังคลาย นายจร นายจร นายจรจัดมานะครับ นี่ มีฝากมาทำบุญนะ น้ำดื่มอังคลาย
นะครับ เราต้านทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องศรัทธานะครับ เราจะร่วมแห่ผ้าห่มพระธาตุนะครับ แล้วก็เวลา 13 นาฬิกานะครับ
ผสมน้ำสกัดใบย่านางใบเตยนะครับ
สมาทานศีลนะครับ พระสงฆ์นะครับ
เดี๋ยวจะมีพิธีช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย
แล้วก็มีการแสดงธรรมเทศนาสี่ผูกนะครับ แล้วก็จะมีการทอดผ้าไตรบังสุกุลกู่อัฐิครูบาเจ้าสี่ชุดนะครับ แล้วก็มัคทายกนะครับ จะเวนตานกล่าวคำถวายไทยทาน พระสงฆ์อนุโมทนานะครับ แล้วก็เราจะมีการกรวดน้ำ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ โรงทานกลับแล้วนะครับ
แล้วก็จะเป็นอันเสร็จพิธี
หลายเจ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับเรียบร้อยนะฮะ
ครูบาเจ้าศรีวิชัย และคณะศรัทธาร่วมสรงน้ำพระธาตุกู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ บอกกำหนดการ
11 นาฬิกา 47 นาทีนะฮะ ก็โรงทานหลายเจ้าหมดละ ก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวที่วัดจัดไว้นะฮะ มีอยู่ ยาต้มเราก็ยังไม่ถอยครับ ยาต้มเราไม่ถอยครับ ยาต้มไม่ถอย เตรียมไว้นะครับ ทั้งแบบใส่ถุงใส่แก้วนะฮะ ใส่ถุงใส่แก้ว มีให้เรื่อยๆ นะฮะ เดี๋ยวสำหรับ คนเฒ่าคนแก่และคนที่มาร่วมพิธีช่วงบ่ายนะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุง เดี๋ยววางไว้เลยนะฮะ ใครสนใจหิ้วได้เลยนะฮะ พอเราต้มหม้อใหม่อีกหม้อหนึ่งแล้วนะฮะ นะครับ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันนะฮะ หม้อหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณร่วมๆ ชั่วโมงนะครับ
ขายดี วันนี้นะ แต่งหน้ากัน จ้างฟ้อนหน่อยนะ
จ้างฟ้อนหน่อย ก็เอาพ่อซี่มาแต่งมากะ พ่อซี่ พ่อซี่ทำให้พ่อหน่อย
วันนี้ลูกลา ลาบูด
นะฮะ ครับ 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 เอาละ
สมณศรัทธามูลศรัทธา วัดหนองป่าครั่ง ได้จูนสถานีก่อน ชื่อสถานีพบว่า เรียกว่าสถานีหนองป่าครั่ง ขณะนี้มูลศรัทธา หมู่เฮาเจ้าข้าท่านทั้งหลาย กำลังแห่ผ้าตุ๊พระธาตุ รอบวิหาร 7 รอบ เฮ้ย 3 รอบ เพราะอาจารย์ที่เรา 7 รอบ ด้วยแรงศรัทธา ท่านทั้งหลายได้เสียสละ จตุปัจจัย เสียสละกำลังใจ เสียกำลัง ความเสียสละด้านศรัทธาความเลื่อมใส อันเป็นกำลังหลักของบวรพระพุทธศาสนา มาดแม้นว่า ศาสนาใดก็ตาม ประเทศชาติบ้านเมืองใดก็ตาม ถ้าขาดซึ่งแรงศรัทธา ก็บ่สามารถจะอยู่กั้นกลุ่มรุ่งเรืองต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ด้วยแรงศรัทธา ความเลื่อมใสของหมู่เฮา จึงทำให้รุ่งเรืองต่อไปภายหน้า ด้วยพุทธบริษัททั้งสี่ พระศาสนาของเฮาต่อไป ศรีบัวเงิน วัดหลวงพ่อหลวง วัดดอนจันทน์ อารามมิ่งมงคลสันทราย ดอนจันทน์ วัดหนองบัว
หมดแล้วยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ จัดให้มันสวยๆ จัดให้มันเรียบร้อยสวยๆ อ่ะ นิวเอาอันนั้นเข้าเลยฮะ นิว มันลากปืนอะ นิว ชายตังลุ่มอะ ลุ่มมุ้นอะ ลุ่มตังหลังนิวอะ ซ้ายมือ เออ เอายองบนเหลี่ยม เออ โอเคครับ โอเค อ่ะ เอาให้เรา เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เอาเทวดาหนีบไว้ กันชายปิว ถ้ายังบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ เดี๋ยวเพราะว่าเปิ้นจะต้องเอาขึ้นไงเนาะ
ผมบ่หันฮูป บ่หันตี้พอดมาเขียนอะ เดี๋ยวร้อนใหม่แล้ว
เอาละ มาไหว้พระนี่เลยครับ นี่ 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 อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวจะมีทีมงานมีนะครับ ก็จะเอาขึ้นไปห่มนะ องค์พระธาตุนะ แทนผืนเก่านะ แทนผืนเก่าครับ เรียบร้อยนะครับ นะ เรียบร้อยสวยงาม ก็สรงน้ำ ด้านนอกก็เป็นกู่อัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะ ด้านในนี้ก็เป็นองค์เจดีย์นะฮะ อยู่หลังวิหารวัดหนองป่าครั่ง ผ้าผืนเก่านะฮะ ซีดแล้วนะครับ นะฮะ ซีด เราจะได้จัดนะ จัดเอาผืนนี้ขึ้นไปห่มองค์พระธาตุใหม่ สวยงามครับ
มาเป็นประธานพิธี แล้วก็รวมทั้งพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธางานพิธีในวันนี้ นั่นก็คือ พิธีสรงน้ำพระธาตุของวัดหนองป่าครั่ง และสรงน้ำกู่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ถือว่าประจำปี 2565 ก็ได้รับ น้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องสาธุชนโดยทั่วไป ได้จัดดากิจดาตาน ส่งข่าวหาญาติพี่น้อง ร่วมกันทำบุญสุนทานในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ทุกพลังใจ ได้ร่วมเป็นพลัง ความสามัคคี คือเป็นมงคล เป็นสิ่งที่ดีกับหมู่เฮาคณะสัตยาวัดหนองป่าครั่ง คือการปรุงรุ่งเรืองไปภายหน้า ส่งอานิสงส์ เป็นบุญแก่กล้า คือการบูรณะปฏิสังขรณ์ วิหารหลังงามนี้คือเป็นเปื่อยๆนะพี่น้องเนอะ เพราะว่าเราตั้งจิตเจตนาศรัทธากันไว้
ตอนนี้ที่วัดหนองปะข้างก็
ว่าจะปรับปรุง วิหารหลังงามของเรานี่
บูรณะ วิหารกันอยู่นะครับ
ให้ดีคืองามต่อไปครับ ขอเจ้าหน้าที่จุดเทียน ที่โต๊ะหมู่บูชาประจำการ เราจะได้พากัน จุดธูปบูชาเทียน น้อมนบเคารพพระรัตนตรัย ประกอบการพิธีทางศาสนา ตามลำดับพิธีเนื่องจาก ทางฝ่ายพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พร้อม
ตักเรียบร้อยนะครับทั้งใส่ถุงทั้งใส่แก้ว
พี่น้องศรัทธาสาธุชนพร้อม
พร้อม ให้ศรัทธาญาติโยมหิ้วกลับบ้านนะครับ
เขาก็จะได้เริ่มประกอบตามกาลเวลา ตามลำดับต่อไปตามรายการที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นำเรียนมาตะกี้
ครับผมครับ
โอกาสนี้ ศรัทธาพระเจ้าทั้งหลายขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ท่านพระครูปลัดอานนท์อภิชาโน เจ้าอาวาสวัดหนองป่าครั่ง ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องได้ประนมมือนะครับ
นี่ครับ สำเร็จครับใกล้หมดละใกล้หมดละ เที่ยง58 นาที
ท่านเจ้าวาดนั่งประจำการนะครับ
ครับ
จุดรองเดิม ลำดับต่อไปก็ จะเป็นการจุดเทียนบาตรน้ำมนต์ครับ
ด้านบนทำพิธีนะครับ
ที่หน้า พระเจ้าประสงค์ ขอเรียนเชิญท่านสจ.สมบูรณ์บุญเรืองสจ.เขต 1ของเรานะครับได้จุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ครับ